เล่าสั้นๆวันนี้นะครับ มีของเล่นมาฝากสำหรับใครที่ใช้สาย Peak Design แบบนี้นะครับ โดยเราก็จะมีตัวล็อกแบบนี้กันใช่ไหม เสร็จแล้วเราก็จะไปติดกับที่กล้องเรา นี่ แล้วมันก็จะ ก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กแบบนี้ เหมือนเป็นตุ้มหูของกล้อง เพราะว่าเดี๋ยวเราก็ถ่ายภาพนิ่งบ้าง ถ่ายวิดีโอบ้างนะครับ ก็จะมีการถอดใส่ถอดใส่อยู่ตลอดนะครับ มันก็จะทำให้รู้สึกว่า มันสะดวกดีเราเลยเลือกสายแบบนี้นะครับ แต่ก็จะเกิดปัญหาว่า เนี่ยความก๊อกแก๊กของมันอะบางทีอาจจะมีการแบบว่า ตีกับตัวกล้องทำให้เสียงเข้าไปในวิดีโอ อะไรประมาณนี้นะครับ วันนี้ผมก็มีของเล่นที่เป็นตัวช่วยทำให้เพื่อนๆ ทำงานได้สะดวกมากยิ่งขึ้นมาฝากครับ มันมาพร้อมกับ กล่องแบบนี้สวยๆ นี่ครับมีฟองน้ำกันกระแทก ชื่อของมันคือ Quick Release Buckle Base for Shoulder Strap มันก็คือฐานสำหรับ Quick Release ที่ใช้สำหรับสะพายไหล่นะครับ โดยชุดหนึ่งของมันก็จะมาพร้อมกับ Falcam ระบบ F38 นะฮะ นี่แบบนี้ ง่ายๆเลยนะครับ เราก็อันดับแรกเอาตัวเนี้ยติดเข้ากับฐานกล้องของเราก่อน คลาสสิกสุดในการไข เหรียญบาทนั่นเอง จากนั้นนะครับ เราก็ทำการ ปลดต่างหูของกล้องเราออก เอาออกทั้งสองข้างเลยครับ จากนั้นนะครับเราก็ต่างหูของกล้องเราไม่ใช่สิ เอาตัวแป้นล็อกของ Peak Design นะครับ ไปใส่กับตัวนี้ของ Falcam นะครับ สองข้างเลย ก็จะออกมาเป็นแบบนี้นะครับ เสร็จแล้วเราก็ สายสะพายของเรานะครับ ก็สะพายตามที่เรา อยากได้เลยว่าเอ้ยอยากได้ยาวเท่าไหร่สะพายข้างก็ได้นะครับ แล้วก็เอานี้ใส่เข้าไป ปึ๊บ นี่แบบนี้ครับ เห็นไหม ทีนี้กล้องเราก็จะไม่มีตุ้มหูแล้ว เวลาใช้งานก็แค่ เอาฐานนะครับ ใส่ลงไป เนี่ยครับ เราก็สะพายด้านข้าง ปึ๊บ นี่สะพายด้านข้างก็อยู่อย่างนี้ เวลาใช้งานคุณจะยกขึ้นมาใช้อย่างนี้เลยก็ได้นะ ถ้าสายยาวพอก็ยกขึ้นมาถ่ายได้เลย หรือ ปลดออก ถ่ายงานถ่ายวิดีโอ ไอเนี่ยก็จะคล้องอยู่กับที่ตัวเรา ใช่ไหม เพราะว่ามันจะไม่หลุดแล้วล่ะ ไม่ต้องกลัวว่าพอปลดมาแล้วสายไม่มีที่เก็บเกะกะอีก ไม่ต้องเลยก็ สะพายไว้กับตัวได้เลย ฟึบ นี่อยู่กับตัวไปเลย ให้มันติดกับตัวเรา พอถึงเวลาถ่ายเสร็จปุ๊บเราก็เก็บ แค่นี้เอง แล้วใช้งานปุ๊บก็บีบปุ๊บ นี่ ไม่หลุดนะครับ ไม่หลุด ถามว่าจะสามารถไปโดนได้ไหม ผมว่ามันต้องตั้งใจอ่ะ เพราะมันอยู่ติดกับตัวเราใช่ป่ะ แล้วนี่ก็ต้องบีบถึงจะออก ต้องตั้งใจ ปึ๊บ ปลดล็อก ปึ๊บ นี่ แบบนี้ เห็นไหมครับ สะดวกง่ายไหมครับ ทีนี้ยังไม่พอ ในเมื่อเราซื้อระบบเมาส์ F38 มาแล้ว ก็ควรจะมีตัวนี้ตัวหนึ่งเป็น Quick Release สำหรับขาตั้งหรือหัวบอลนะครับ ก็เอาตัวนี้นะครับ ไปใส่กับหัวบอลอันเดิมของเรา ปึ๊บ จัดทำการล็อกมันซะ เป็นการสไลด์เข้าข้างๆนะ ปึ๊บ นี่ อยู่เลย ทีนี้เวลาปลดล็อกก็ทำการกด นี่กดปุ่มนี้ ปึ๊บ สไลด์ออก นี่อยู่ ไม่โคลงนะครับ เนี่ยมันจะเข้าพอดีเลย ไม่โคลง ถ้าเกิดไม่ต้องการให้ปลดล็อกง่ายๆ ก็ทำการดึงขึ้นนะครับ นี่ ดึงออกมานิดนึง แล้วก็บิดตั้งขึ้น เห็นไหมครับ จะมีสัญลักษณ์ล็อก ที่กดไม่ได้ละ ออกไม่ได้เลย นี่ง่ายๆ ปึ๊บ ปลดออก กด ง่ายไหมฮะ อันเนี้ยผมซื้อมาใช้เลยเพราะว่าตอนผมไปถ่ายงานผมต้องถ่าย2ที่ก็คือถ่ายบนฉากขาวอันนึง เสร็จแล้วปุ๊บผมต้องถอดกล้องมาเพื่อไปถ่ายจุดหนึ่ง เอาสินค้าไปวาง เอาแก้วกาแฟเนี่ยไปวางที่บรรยากาศของร้าน แล้วก็ถ่ายอีกทีหนึ่ง ซึ่งเมื่อก่อนเนี่ยผมใช้วิธีการหัวแบบอาคาสวิตช์ก็ทำการบิดปุ๊บ ถ่ายเสร็จปุ๊บ ถอดออก พอใส่ใหม่ปุ๊บ บิด ถอดออก ไปถ่ายอีกที่นึง บิด กลับมาประกอบอะไรประมาณเนี้ย มันก็วุ่นวายใช่ไหมพออันนี้ผมก็เลยตัดสินใจว่า เฮ้ย ไม่ไหวแล้ว ถ้าเกิดถ่ายงานที 40-50 ชิ้นแล้วมาถอดถอดใส่ใส่เนี่ย ไม่น่าจะใช่เรื่องแล้ว ผมก็เลยใช้ตัวนี้ในการที่จะแก้ปัญหานะครับ มันใช้ด้วยกันได้ปุ๊บ นี่เห็นไหมล็อก ปุ๊บ มาใส่นี่ นี่ เมาส์เดียวกัน F38 ครับ จาก Falcam นี่ ตัวนี้มาพร้อมกับกล่องเขา โดยเขาจะแยกขายเป็นชิ้นๆเลยนะครับ สามารถแยกซื้อได้เลยตามที่ต้องการนะครับ ผมแปะลิงก์ไว้ใน description หรือในคอมเมนต์แรกเลยนะครับ สอนด้วยนะครับ